สบายดีพี่น้องนำ้ำตัดข้างพี่น้องตัดข้างแล้วเหมือนกันไปบ่ได้แล้ว,ปปลลวพี่น้องลองเรียกนอกบ่ได้้เลย ไรถไทยแล้วพี่น้องเนะ่รถตันนี้จะไปก็ยังสินน้อยสินใหญ่ยอยู่พี่น้องเนะียแต่เส้อรถจักรเ่าสิไปได้อนระถไทยนี่ไปได้อยู่พี่น้องแต่ว่ารลถดีโก้นี่ยสินหน่อยสินใหญ่แล้วเนี่ยเด็กการขารถจักรเขาได้ติวพี่น้อง ันไปเรียบร้อยแล้ววะนี้เต็มอยู่นี่วะนี่ใครก็ไปหไดล้นแล้มันจัดไปได้วะรถไทยเสไปได้อยู่แล้วี่นะ รถจักรที่เขานี่แหละปฏิเสบกันเลยตอนไปที่ได้รอห้ามไปแต่บัดกับได้สั่ไม่ให,ะะห้าม,มให <c oughs> ้มาบิาาด้าาดรงรถไทยเว้งคอมมิตรถไทยมันโมต้าน้ำนี่ Ο, มันคือวีโกมันต้านน้ำเลยอ่ะอพอได้วีโกนะพิวได้เนาะไทยบริษาโอกปา่อ่สิบไปบ่ไปสีเลยไทไจักขึ้นไปไทฮะ่าี่งอบัดกับอต้อเอเชาเมรถคันหนึ่งสิไปอ่ะ มันต้านน้ำได้ดีกว่าเลยเฮ้ยจะไังเง็ดลงไปเลยได้ยังไงน้ำแห้งเติปแห้งแล้วะรอเป็นเช่นนะ้นใต้ใต้เอ่อเอิดบริชโลกีจะขึนกันแน่ริบแล้วพูดเอิ่ไปพูดพูดไปจากพูดเป็นหลัดพูดเป็นหลัดพูด พอไปลอลไปเ่โก้้อะไรก้อไปหลักบอคนอุบลุมนอกค่ะไปหลัดออิีบอลพุ่นโกตายเลยเราอยู่พุ่นเออมันไปยพุ่นเออมันไปพุ่นแล้วจุ้มแล้วพุ่นไปเลยไปแลยรอแน้ามาดิลงเอาได้ไหมตายเล Lô bao luôn Cái này đồng cỏ ừ. Đấy thôi Mình hèn đây Mình hèn nó đi, đâu, Đấy, đi, đi. Đã được nằm rồi đưa cưỡi má đi đâu? à nằm nước đi đâu đi đâu? Áo, đi đâu đi đâu? Áo, tôi nào a à, cô <cười> <cười> nhìn lại cái nào đấy thảm vào đây má cái tóc năm lúc <laughs> nào

ทำได้ที่นั่นจับได้รับตัวน้องยจับได้แล